Nintendo Switch 2 หากคุณช้าอาจจะโดน PC Handheld เสียบได้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาเกริ่นนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับในตลาดของวงการวิดีโอเกมที่ผมเชื่อเลยนะครับ ว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหรือในปีถัดๆไปนะครับ เรียกว่าจะมีความดุเดือดร้อนแรงอย่างแน่นอนกับตลาดของเครื่องเล่นเกมพกพาสาย PC Handheld นั่นเองนะครับ กับตัวรุ่นที่ผมถืออยู่ในมือนี้เลยนะครับ ของทางแบรนด์ ONEXPLAYER นะครับ ที่มาในตัวรุ่นของ OneXFly F1pro นะครับ ที่มาด้วยตัวชิปเซ็ตล่าสุดของทาง AMD Ryzen เลยนะครับ เรียกว่าเป็น generation ล่าสุดของทาง AMD ของเขาเลยนะครับ AI 9 นะครับ 365 ตัวนี้เรียกว่าจี๊ดจ๊าดอย่างแน่นอนนะครับ แรมมาแบบ 32 GB เลยนะครับ แล้วก็ตัวในเรื่องของตัวหน้าจอนั้นก็เป็นแบบ OLED แล้วนะครับ 144 Hz นะครับ ซึ่งพอผมเองได้สัมผัสนะครับ แล้วก็ได้เล่นตัวเกมที่เรียกว่าพึ่ง port ให้กับบนตัวเครื่องเล่นเกมในทางฝั่งสาย PC แบบสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ กับตัวเกม Spider-Man 2 นะครับ ของในตัวค่ายของทางPlayStation เขานะครับ ที่ได้ทำการ port ลงมา ซึ่งมันก็คือตัวเกมที่อยู่ในกลุ่มของตัวเกมระดับที่เป็น A นะครับ แต่เพื่อเล่นเกมพกพาสาย PC Handheld ตัวนี้สามารถรีดประสิทธิภาพในการเล่นออกมาได้อย่างไหลลื่นนะครับ เรียกว่าพอใจเลยแหละนะครับ กับตัว frame rate ที่ต่ำๆเนี่ยอยู่ในระดับแบบ 30 เฟรมนะครับ หรือถ้าหากมีการ custom ดีๆ ขึ้นมาหน่อย ก็สามารถที่จะ custom ได้อยู่ในช่วง 40 50 60 เฟรมได้เลยทีเดียวนะครับ กับการใช้เทคโนโลยีของการ upscale ของตัวภาพในการเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งอันนี้แหละนะครับทำให้ผมมองเห็นได้เลยนะครับว่าในอนาคตต่อๆไปนะครับเครื่องเล่นเกมสายพกพาต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตลาดนะครับหรือว่าที่เป็นผู้นำอยู่นะครับที่อยู่ในทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั่นก็คือ Nintendo Switch นะครับซึ่งจะออกตัวใหม่ในช่วงกลางปีนี้กับ Nintendo Switch 2 ที่ผมมองเลยนะครับว่าพวกเขาเองอาจจะเจอมรสุมในช่วงกลาง gen ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเจ้าตัวเทคโนโลยีในทางด้านของตัวสาย PC Handheld เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับแบรนด์ ONEXPLAYER ตัวนี้การออกแบบเป็นไงครับ ดีไซน์ สวย นะครับลงตัวเหมาะเจาะแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจะมีการขัดเกลาที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แถมในเรื่องของตัวน้ำหนักเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยตลอดทั้งคลิปเลยนะเพื่อนๆ น้ำหนักอยู่ในประมาณช่วงประมาณ 600 กรัม ก็เรียกว่าถ้าเพื่อนๆลองย้อนกันไปในอดีตใช่ไหมครับสักประมาณแค่ประมาณสัก 2 ปีนะครับในช่วง Steam Deck Ally ตัวรุ่นแรกนะครับที่ออกมาขนาดหน้าจอ 7-8 นิ้วนะครับน้ำหนักนะครับก็จะอยู่ในระดับแบบน้องๆ 700 กรัมประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะครับน้ำหนักก็เริ่มที่จะลดน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับและถ้าหากน้ำหนักเริ่มที่จะอยู่มาในช่วงประมาณ 500 กรัมได้โอ้โหเรียกว่าการพกพาการใช้งานนอกสถานที่มันเริ่มที่จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้นะครับกับตลาดของทางด้านฝั่ง PC ที่ทุกๆแบรนด์นะครับหลายๆแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับไม่ใช่เกือบทุกแบรนด์นะครับแต่ก็มีจำนวนที่เยอะมากแล้วนะครับที่ต่างก็ตบเท้าเข้ามาผลิตเจ้าตัวเครื่องเล่นเกม PC Handheld มากขึ้นนะครับมันก็เลยเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับมันจะแตกต่างกับในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ ที่เรียกว่าพอ PlayStation เองนะครับที่ล้มเลิกในเรื่องของตัว PS Vita ไปก็จะเหลือเครื่องเล่นเกมพกพานะครับที่เป็นแบบสายไฮบริดของทางฝั่งปูนินเพียงแค่ตัวระบบเดียวนะครับตัวระบบอื่นก็อาจจะดูแล้วยังไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากที่จะเข้าไปต่อกรได้นะครับมันก็เลยทำให้เหมือนกับทาง Nintendo เองก็อาจจะไม่ค่อยที่จะมีการ ดิ้นรนมากสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยทำให้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าช่วงไทม์ไลน์ของ Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกนั้นค่อนข้างที่จะมี gap ที่ค่อนข้างที่จะยาวนานเลยทีเดียวนะครับและนี่แหละนะครับที่ผมกำลังบอกเพื่อนๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นภัยมาให้กับ Nintendo ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเพราะว่าอะไรเพื่อนๆเพื่อนๆลองย้อนไปดูนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย PC Handheld ประมาณ 2 ปีที่แล้วใช่ไหมครับ Steam Deck นะครับ ROG Ally รุ่นแรกนะครับจนมาถึงตัว ONEXPLAYER ในรุ่นต่างๆ มากมายจนมาถึงวันนี้นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดไปค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยทีเดียวนะครับก็คงจะเหลือติดปัญหาผมมองไว้หน้าในตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการใช้พลังงานแล้วนะครับเพราะว่าการใช้พลังงานแบบถ้าเล่นในตัวเกมระดับที่มัน A นั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนระยะได้ที่ยาวนานมากสักเท่าไหร่อยู่นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับถ้าเขาสามารถที่จะจัดการนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานได้ขึ้นแล้วโอ้โหเรียกว่าถ้าเกิดว่ามันมาในช่วงแบบปีหน้าใช่ไหมครับ Nintendo Switch 2 ออกแล้วใช่ไหมครับโอ้โห เรียกว่าเดือดแน่นะครับเพราะตัวคลังเกมต่างๆที่อยู่ใน Steam นะครับเรียกว่ามันไม่มีตัวเกมไหนที่จะไม่สามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพกันแล้วนะครับเพราะตอนนี้อาจจะแบบต้องเลือกเป็นบางเกมบางเกมนะครับที่จะได้ตัว frame rate ที่อยู่ในระดับที่พอหลักกันรับกันได้นะครับแต่มาในวันนี้กับตัวขุมพลังของตัวทาง AMD นะครับ Ryzen 9 AI ตัวนี้นะครับมันเริ่มที่จะแสดงให้เห็นนะครับว่าการกินพลังงานก็ไม่ได้มากขึ้นไปกว่าเดิมมากนะแต่ในแง่เรื่องของตัวประสิทธิภาพในการเล่นตัวเกมที่ได้ครอบคลุมได้แทบจะทุก ระดับนะครับอันนี้แหละนะครับมันจะสามารถตอบโจทย์ให้กับเหล่าเกมเมอร์เนี่ยมากกว่า การซื้อตัว Nintendo Switch 2 ก็ได้เช่นกันนะครับก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับซึ่งผมก็เชื่อไว้ว่า Nintendo เองนะครับก็คงจะต้องมีการ เตรียมแผนสำรองไว้แหละนะครับว่าถ้าหากเกิดว่าในตัวช่วงกลาง gen ของพวกเขาเกิดเทคโนโลยีในทางด้านเครื่องเล่นเกมพกพา PC Handheld นะครับเกิดมีประสิทธิภาพที่เรียกว่าเหนือกว่า และก็ให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมต่างๆเนี่ยได้ที่ดีกว่าบนตัว Nintendo Switch เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห เรียกว่าเหนื่อยนะครับถึงแม้เพื่อนๆว่า ตัวเกมต่างๆ คนที่ซื้อ Nintendo Switch นั้นเล่นเพื่อที่จะเล่นตัวเกมต่างๆ ใช่ไหมครับแฟรนไชส์ของเขา แต่ผมก็บอกนะครับว่าสาย PC เนี่ยเขาก็มีตัวเกมในทางด้านฝั่ง PC ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับมันไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวเกมที่ดีๆ อยู่ในบน Nintendo Switch นะครับ มันก็มีตัวเกมที่ดีๆ และมากๆนะครับบนทางฝั่ง PC ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ รอดูกันในอนาคตอันใกล้นี้แหละนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนการรีวิวทดสอบของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย PC Handheld ตัวนี้ของ ONEXPLAYER นะครับ เดี๋ยวผมเองก็จะได้มาพูดคุยกันแบบเต็มๆ ให้เพื่อนๆได้รับทราบในเรื่องของตัวประสบการณ์ของการใช้งานกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวแวะกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ